สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเอมมี่ที่เพจเล่าสู่กันฟังอีกเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็สวัสดีวันจันทร์วันแรกของสัปดาห์ใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนเริ่มต้นชีวิตของเราในวันแรกของสัปดาห์ใหม่ อย่างมีความสุขอย่างสนุกสนานด้วยพลังงานแห่งความสุขด้วยพลังงานบวกและพลังงานที่สูงต่อจิตใจต่อจิตใต้สำนึกของเราได้ด้วยกันทุกๆคนนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เอมี่ก็ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับชมไลฟ์สดกับเอมี่ในขณะนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็วันแรกของการเริ่มต้นทำงานของใครๆหลายๆคนนะคะ ก็นะคะเอาเป็นว่าในส่วนของหัวข้อที่เมย์จะเอามาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันสิ่งดีๆในวันนี้ก็เป็นหัวข้อที่เบาๆสบายๆและดีต่อใจของเพื่อนๆทุกๆคนก็แล้วกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นหัวข้อนะคะ สุขมากขึ้นนะคะ มีความสุขง่ายขึ้นนั่นเองเมื่อคิดน้อยลงนะคะเพื่อนๆ เมื่อเรานะคะทุกๆคนนะคะ เรียกได้ว่าความคิดของเรานะคะ บางคนนะคะ หรือคนไหนที่เคยเป็นคนมีความคิดเยอะนั่นเองนะคะ คิดเยอะในที่นี้อาจจะเป็นการคิดเล็กคิดน้อยก็ได้นะคะเพื่อนๆ คิดเล็กคิดน้อยที่หมายความว่าเราคิดสารถะคิดต่างๆนานาคิดว่าคนนั้นคนนี้จะคิดอย่างนั้นอย่างนี้กับเราจะพูดอย่างนั้นอย่างนี้ในทางที่ไม่ดีกับเราต่างๆนานา อันนี้ก็เป็นการคิดเยอะคิดมากนั่นเองนะคะ ซึ่งในอดีตนะคะ เมื่อก่อนนี้เอมมี่ก็เคยเป็นคนคนหนึ่งที่คิดเยอะแล้วก็คิดเล็กคิดน้อยมากๆเลยนะคะ เจออะไรเจอใครทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็คิดไปต่างๆนานา แล้วก็คิดเล็กคิดน้อยว่าคนคนนั้น คนคนนั้นหรือคนหลายๆคนจะคิดอย่างไรกับเราจะพูดถึงเราในทางที่ไม่ดีในทางร้ายอะไรต่างๆ คนอื่นเขาจะพูดถึงเราอะไรบ้างคิดเกี่ยวกับเราอย่างไรบ้าง หรือเรียกง่ายๆว่าไปใส่ใจในสิ่งที่คนอื่นคิดกับเรามากๆเลย หรือไปคิดแทนคนอื่นนั่นเองนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดดีหรือคิดไม่ดีกับเรา แต่เราก็คิดไปในทางลบไปในทางร้ายต่อคนอื่นแล้วว่าเขาจะคิดไม่ดีกับเรา เขาจะพูดถึงเราในทางที่ไม่ดี หรือเขาจะรู้สึกกับเราในทางที่ไม่ดีนั่นเอง เป็นการคิดเยอะคิดเล็กคิดน้อยคิดสารถะไปต่างๆนานาคิดหน้าคิดหลังจนมากเกินไปนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อเราคิดเยอะนะคะเพื่อนๆความสุขในชีวิตของเราก็จะน้อยลงเพราะอะไร เพราะเราใช้ความคิดนั้นมาดักทางหรือมาดักไม่ให้ความสุขเกิดขึ้นในชีวิตของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าในความคิดของเราเรามักจะหาเหตุผลให้กับชีวิตของเราว่าทำไมเราถึงจะมีความสุขหรือเราต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ก่อนเราถึงจะมีความสุข เรามีเหตุผลจากความคิดของเรามากเกินไปหรือเยอะเกินไปทำให้เรา มีความสุขได้ยากหรือมีความสุขที่มันไม่สามารถที่จะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันของเราได้เลยเพราะว่าเราต่างก็พยายามที่จะคิดหน้าคิดหลังคิดเยอะคิดแยะคิดมากคิดหมายนั่นเองที่จะหาเหตุผลให้กับความสุขของเรานั่นเองเราจะยิ้มแต่ละทีเราต้องหาเหตุผลว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเราหรือยังมีคนมาพูดดีๆกับเราหรือยังมีคนมาให้ของขวัญของฝากของรางวัลสิ่งดีๆกับเราหรือยังเราถึงจะยิ้มออกมาได้เราถึงจะหัวเราะออกมาได้เราถึงจะมีความสุขได้นั่นเองนะคะเราต่างก็เรียกได้ง่ายว่าต้องมีเหตุผลกับความสุขกับรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะของเราอยู่ตลอดเวลาเราใช้หัวสมองของเราหรือใช้ความคิดของเราหาเหตุผลให้กับสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลาจนทำให้เรามีความสุขในชีวิตของเราได้ยากมากๆเลยนั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคน ก็นะคะหลังจากที่เอมมี่ได้มาศึกษาเรียนรู้นะคะในส่วนของการมีความสุขแบบง่ายๆตามกฎของแรงดึงดูดตามกฎของธรรมชาติกฎจักรวาลกฎสัจธรรมที่ทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะไม่ว่าจะอยู่มุมไหนอยู่ทวีปอเมริกาใต้อยู่ทวีปยุโรปอยู่ทวีปเอเชียของเราก็ตามหรืออยู่ทวีปแอฟริกาหรืออยู่ทวีปขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะก็อยู่ภายใต้จักรวาลนี้ก็ซึ่งก็อยู่ภายใต้กฎแรงดึงดูดกฎสากลนี้เช่นเดียวกันนะคะก็คือว่าในส่วนของที่ว่าเมื่อเราคิดอะไรเราก็จะได้แบบนั้นนั่นเองนะคะหรือเราเชื่อในสิ่งไหนเราก็จะได้ชีวิตแบบนั้นเราพูดอะไรออกไปเราก็จะได้ผลลัพธ์ชีวิตแบบนั้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆมันก็เป็นกฎธรรมชาติกฎสากลอยู่แล้วเมื่อเราพูดถึงตัวเองในทางที่ไม่ดีมันก็จะส่งผลไปถึงผลลัพธ์ที่เป็นอารมณ์และความรู้สึกของเรามันลงไปที่จิตใต้สำนึกของเราแล้วมันส่งไปที่การกระทำของเราเราก็การการกระทำของเราเมื่อเราคิดในทางที่ไม่ดีกับตัวเองเราก็จะรู้สึกไม่ดีรู้สึกหมดพลังรู้สึกท้อแท้หดหู่เศร้าหมองหมดกำลังใจรู้หรือว่ารู้สึกไม่ร่าเริงไม่เบิกบานไม่สดใสไม่สดชื่นไม่มีชีวิตชีวาไม่กระฉับกระเฉง ไม่กระปรี้กระเปร่าหรือต่างๆนานานั่นเองเมื่อเราคิดไม่ดีกับตัวเองและเช่นเดียวกันเมื่อเราคิดไม่ดีกับผู้อื่นความรู้สึกเราก็เป็นเฉกเช่นเดียวกับที่เราคิดไม่ดีกับตัวเองเพราะว่าเราส่งพลังงานลบๆให้กับตัวเราเองแล้วแถมยังส่งพลังงานลบๆออกไปสู่สิ่งแวดล้อมภายนอกสู่โลกใบนี้สู่จักรวาลนี้ด้วยนั่นเองค่ะเพื่อนๆผลลัพธ์ที่ได้มาก็แน่นอนว่าต้องเป็นผลลัพธ์ลบๆคนลบๆเหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่ดีต่างๆนานาก็จะเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้มากขึ้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคน ซึ่งตรงนี้ความคิดของเรามีพลังงานมหาศาลนะคะเพื่อนๆทุกคนเราคิดไม่ดีต่อตัวเราเองเราคิดไม่ดีต่อผู้อื่นเราคิดไม่ดีต่อเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรามันก็ยิ่งชักนำให้สิ่งไม่ดีต่างๆเหล่านั้น เกิดขึ้นมากขึ้นในชีวิตของเราได้นั่นเอง ซึ่งเป็นไปตามกฎแห่งแรงดึงดูดนั่นเอง ซึ่งกฎแห่งแรงดึงดูดก็ถ้าพูดกันเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นกฎของพลังงานนั่นเองนะคะ ซึ่งโลกนี้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเป็นพลังงานหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนเป็นสิ่งของเป็นความคิดของเราเป็นความเชื่อของเรา เป็นการกระทำของเราเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกเป็นคำพูดของเราทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยแม้กระทั่งตัวเราเองตัวหนังสือตัวอักษรต่างๆนานานะคะ ก็มีพลังงานหมดเลยนะคะ ซึ่งพลังงานที่ดีก็ไปดึงดูดพลังงานที่ดี พลังงานที่บวกก็ไปดึงดูดพลังงานที่เป็นบวกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆพลังงานที่เป็นลบก็ไปดึงดูดพลังงานที่เป็นลบเหมือนกัน พลังงานระดับต่ำก็จะดึงดูดเข้ามาหากัน พลังงานระดับสูงก็ดึงดูดเข้ามาหากันด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งเป็นไปตามกฎแห่งแรงดึงดูดที่มักจะกล่าวไว้เสมอๆ โดยเฉพาะในไลฟ์ของครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขผู้ที่ซึ่งสอนเกี่ยวกับการใช้กฎแรงดึงดูดโดยตรง แล้วก็เป็นผู้ที่ใช้กฎแรงดึงดูดสำเร็จ แล้วก็มีผลลัพธ์ชีวิตเป็นความมั่งคั่งร่ำรวยทุกๆด้านมีความสำเร็จและความสุขในทุกๆด้านของชีวิตนั่นเองนะคะ ครูอีฟก็ได้พูดเอาไว้ว่านะคะ เหมือนย่อมดึงดูดเหมือนนั่นเองพลังงานระดับเดียวกันก็ดึงดูดเข้ามาหากันนั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคนแล้วนะคะ โลกใบนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญมีแต่เรื่องที่เราส่งคลื่นความสั่นสะเทือนจากตัวเราออกไปดึงดูดสิ่งต่างๆที่เป็นคลื่นความสั่นสะเทือนในระดับพลังงานเดียวกันเข้ามาหาชีวิตของเราเข้ามาสู่ตัวเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคน อันนี้ก็เลยจำเป็นและสำคัญมากๆเลยนะคะ เมื่อ เรานะคะคิดน้อยลงเราจะมีความสุขได้ง่ายขึ้น เราจะมีความสุขง่ายขึ้นเมื่อเราคิดน้อยลงนะคะเพื่อนๆ ซึ่งอันนี้เอเมก็ชอบคำพูดคำพูดหนึ่งของไอดอลของเอเมหรือว่าครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขมากๆเลยนะคะ ที่บอกเอาไว้ว่าให้เราทุกๆคนนะคะไปเหนือเหตุผลให้ได้นะคะ ถ้าเราไปเหนือเหตุผลได้หรือเรียกได้ว่าเป็นนายเหนือความคิดตัวเองได้ไปเหนือเหตุผลที่มันมักจะผุดขึ้นมาในหัวของเราความคิดต่างๆที่มีเหตุมีผลที่เข้ามาในหัวของเรามันทำให้เราเป็นการไปขัดขวางความสุขความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยต่างๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ เราต้องรู้จักที่จะไปเหนือเหตุผลนะคะเพื่อนๆทุกวันนี้เราใช้ชีวิตอย่างมีเหตุมีผลนะคะ แล้วเราก็ชอบไปชี้บอกคนอื่นว่าเธอไม่มีเหตุผลเลย เธอพูดแบบนี้ไม่มีเหตุผลเลย เธอทำแบบนี้ไม่มีเหตุผลเลย เธอคิดแบบนี้ไม่มีเหตุผลเลย แต่ทว่านะคะ คนที่ไม่มีเหตุผลนั่นแหละค่ะเพื่อนๆที่เป็นคนที่สุขง่ายนะคะ มีความสุขกับชีวิตง่ายๆ แล้วเขาก็มักจะพบเจอเรื่องดีๆ แล้วก็มีความสุขกับมันได้ง่าย พบเจอโชคดีในชีวิตประจำวันของเขาได้ง่ายๆ คนคนนั้นโชคดียิ่งกว่าคนที่บอกกับตัวเองว่าเราเป็นคนมีเหตุผลนั่นเองนะคะเพื่อนๆเราต้องรู้จักที่จะไปเหนือเหตุผลซะบ้างนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราเชื่อแต่ความคิดของตัวเราเอง เราเชื่อแต่สมองของตัวเราเอง บางครั้งนะคะ สมองเรานะคะ เหมือนที่เอเมได้แบ่งปันเอาไว้ในไลฟ์ไลฟ์หนึ่งนะคะ สมองเราพยายามที่จะปกป้องเราอยู่เสมอ ซึ่งก็เป็นไปตามที่ครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขได้แบ่งปันความรู้ดีๆเอาไว้ว่า สมองของเรายังคงมีฟังก์ชันการทำงานที่เหมือนกับมนุษย์ยุคโบราณที่คอยระแวดระวังหรือคิดในแง่ลบแง่ร้ายนะคะ เพื่อปกป้องเราจากอันตรายเหมือนมนุษย์ยุคหินในอดีตที่อยู่ในยุคของการล่าสัตว์หาของป่านั่นเองนะคะ เมื่อมีเสียงอะไรในพงไม้นะคะ หรืออยู่ในที่รกที่ทึบก็มักจะมีการเรียกได้ว่าสมองของเราจะคิดไปก่อนว่าจะมีเหตุร้ายมีสัตว์ร้ายมีอะไรซุ่มอยู่เพื่อที่ว่ามนุษย์นะคะในยุคนั้นที่หาของป่าล่าสัตว์อยู่ในป่าจะได้เอาตัวรอดนะคะ จะได้อยู่รอดปลอดภัยจะได้รีบหนีออกไปหรือเอาตัวรอดจากสถานการณ์นั้นๆที่อาจจะมีสัตว์ร้ายมีสิ่งร้ายๆไม่ดีเข้ามาจู่โจมหรือมาโจมตีพวกเขานั่นเองนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ไม่ได้ไปอยู่ในป่าล่าสัตว์เก็บของป่าอะไรเหมือนเดิมแล้วนะคะ แม้จะแม้จะมีมนุษย์บางกลุ่มก็อาจจะยังอยู่ในป่าหาของป่าขายอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ แต่โดยภาพรวมหรือโดยคนส่วนใหญ่แล้วก็อยู่เป็นคนในเมืองแล้วนะคะ มาสร้างเรียกว่ามาสร้างรกรากหรือมาตั้งรากฐานที่มันอยู่ในความเจริญมีตึกรามบ้านช่องอะไรเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้มีคนส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในป่าล่าสัตว์เหมือนเดิมแล้ว แต่ฟังก์ชันการทำงานของสมองก็ยังเป็นเหมือนเดิมที่จะ ที่จะมีความคิดผุดเข้ามาในหัวเราในเชิงที่เตือนเราเพื่อให้เรา เพื่อให้เราคิดไปในทางลบในทางร้ายไว้ก่อนนั่นเองนะคะ เพื่อปกป้องเราจากอันตรายเหมือนเช่นมนุษย์ในยุคอดีตนั่นเองนะคะเพื่อนๆดังนั้นถ้าเรามีเหตุผลแล้วเราไม่รู้จักไปเหนือเหตุผลนะคะ เราก็จะมีความคิดในทำนองที่มาดักทางเราไม่ให้เราไปสู่ความสำเร็จไม่ให้เราไปสู่ความก้าวหน้าความมั่งคั่งร่ำรวยหรือชีวิตที่ดีขึ้นได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆก็ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆก็อย่างเช่นถ้าเรานะคะคิดที่จะมีความสุขมันก็สามารถมีความสุขได้ทันทีเลยแต่ในหัวของเรามันมักจะผุดขึ้นมาว่าเอ๊ะ ฉันจะมีความสุขได้ยังไงก็ในเมื่อพ่อแม่ยังไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับฉันเลยมันจะมีเหตุผลผุดขึ้นมาในหัวเราหรือแม้กระทั่งฉันจะมีความสุขได้ไงฉันไม่ได้มีเงินล้านเงินสิบล้านร้อยล้านอย่างที่ฉันฝันไว้เลยหรือฉันไม่ยังไม่มีบ้านหลังใหญ่ยังไม่มีรถคันใหญ่รถยี่ห้อดังๆที่ฉันต้องการมาอยู่ในชีวิตฉันเลยฉันยังยังไม่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ perfect มาอยู่ในชีวิตฉันเลยฉันยังไม่มีคนรักที่ดีที่ยอดเยี่ยมฉันยังไม่มีความสัมความสัมพันธ์หรือความรักที่มันยอดเยี่ยมเข้ามาในชีวิตฉันเลยและฉันจะมีความสุขได้ยังไงหรือต่างๆนานาที่เราจะมีเหตุผลผุดเข้ามาในหัวในสมองของเราที่จะเป็นเหตุผลทำให้เราหักล้างทำให้เราไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ง่ายๆมีความสุขได้ในทันทีนั่นเองนะคะเอเมก็เห็นความสำคัญตรงนี้มากๆเลยนะคะเพราะว่าเอเมก็เคยเป็นคนที่คิดเยอะแล้วก็คิดเล็กคิดน้อยมากๆเลยนะคะก็เหมือนกับว่าเราไปฟังคนนั้นคนนี้พูดมาอย่างนั้นอย่างนี้เราไปรับข้อมูลข่าวสารไปเสพสื่อจากคำพูดของผู้คนจาก ข่าวสารทางโทรทัศน์ทางวิทยุทางหนังสือพิมพ์ทางสื่ออินเทอร์เน็ตสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆในทางลบทางร้ายมาเยอะมันทำให้เราคิดเยอะคิดหน้าคิดหลังคิดทบทวนคิดว่ามีเหตุผลที่จะเชื่อหรือเปล่าเราจะเชื่อแบบนี้มันมีเหตุผลพอหรือเปล่านั่นนู่นนี่หรือแม้กระทั่งมีเหตุผลกับความสุขของตัวเองทำให้เรามีความสุขได้ยากมากๆเลยนะคะเพื่อนๆชีวิตส่วนใหญ่ในตอนนั้นก็เลยเต็มไปด้วยความทุกข์ความเศร้าหมองความผิดหวังความล้มเหลวซะส่วนใหญ่เนื่องมาจากสมองของเรามันมีเหตุผลเยอะเกินไปในการเป็นเงื่อนไขของความสุขในชีวิตของเรานั่นเองนะคะเมื่อ เมื่อเอมเมนะคะได้มาศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับในสิ่งที่เราเรายังไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นคำพูดของครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขนะคะเรายังไม่รู้ว่าเรายังไม่รู้อะไรนะคะซึ่งถ้าเรารู้ในสิ่งที่เรายังไม่รู้อะไรตรงนี้เราจะสามารถพัฒนาแม้กระทั่งความสุขของตัวเราเองความโชคดีของตัวเราเองความสำเร็จและพัฒนาศักยภาพทุกๆด้านของเราให้มันดีขึ้นได้ง่ายๆมากๆเลยนั่นเองนะคะเพื่อนๆเรายังไม่รู้ว่าความสุขมันไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไขเรายังไม่รู้ว่าความสุขสามารถเกิดขึ้นได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ทันทีโดยไม่ต้องไปขึ้นอยู่กับผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ใดๆเลยแม้แต่นิดเดียวนั่นเองนะคะเพื่อนๆเรายังไม่รู้ว่าเราสามารถที่จะก้าวข้ามเหตุผลทุกๆอย่างนะคะที่อยู่ในหัวของเราเพื่อไปทำในสิ่งที่เรารักเพื่อไปทำในสิ่งที่เราชอบเพื่อไปสร้างความสำเร็จตามความฝันตามเป้าหมายของเราได้ง่ายๆโดยเราอยู่เหนือเหตุผลไปเลยนั่นเองเราสามารถทำได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆถ้าเรามีเหตุผลนะคะยกตัวอย่างเช่นเราอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอย่างเช่นอยากจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วเรามีเหตุผลในหัวสมองเยอะอย่างเช่นเคยมีคนเปิดเยอะแยะแล้วคู่แข่งเยอะแล้วหรือหรือญาติพี่น้องเราก็เคยเปิดอาหารร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วก็เจ๊งไปหลายร้านแล้วนี่นาหรือเรายังไม่มีเงินทุนเลยหรือเรายังไม่เคยทำเลยเรายังไม่มีประสบการณ์เลยหรือการลงทุนมีความเสี่ยงถ้าเราเสี่ยงลงทุนไปไม่แน่ว่าอาจจะประสบความล้มเหลวก็ได้หรือนั่นนู่นนี่เราก็คิดเยอะคิดแยะมีเหตุผลมากมายในหัวสมองผุดขึ้นมามากมายจนกระทั่งผลสุดท้ายคือเราไม่เริ่มต้นลงมือทำอะไรเลยสักอย่างแล้วเราก็กลับไปอยู่ในจุดที่ไม่ได้ทำอะไรตามที่เราอยากจะทำไม่ได้เดินตามเป้าหมายแม้กระทั่งไม่ได้ก้าวข้ามออกมาจากขีดจำกัดในหัวของตัวเองเลยด้วยซ้ำแม้กระทั่งไม่กล้าที่จะไปวาดฝันหรือวางแผนว่าเราจะทำร้านอาหารญี่ปุ่นเป็นสไตล์ไหนหน้าร้านเป็นยังไงมีอาหารบริการอะไรบ้างต้องมีเชฟมีกุ๊กมีพ่อครัวมีอะไรในร้านอาหารต่างๆนานาเราก็เลยไม่กล้าที่จะวางแผนไม่กล้าที่จะคิดภาพฝันในจินตนาการของเราเลยด้วยซ้ำอันนี้น่าเสียดายมากๆเลยนะคะเอมี่คิดว่าถ้าเรามีภาพฝันที่ยิ่งใหญ่อยู่ในหัวแล้วทำมันออกมาให้เป็นรูปร่างลงมือทำแม้กระทั่งวาดฝันไว้ในจินตนาการอย่างน้อยก็ยังดีนะคะเพื่อนๆทุกๆคน ดีกว่าเราจะไปเชื่อเหตุผลเยอะแยะมากมายในหัวของเราที่ว่าเราไม่มีต้นทุนเรายังไม่เคยทำเลยเรายังไม่มีประสบการณ์เรากลัวว่าเราลงทุนแล้วจะมีความเสี่ยงเราเห็นคนนั้นคนนี้ลงทุนแล้วเจ๊งแล้วขายไม่ดีแล้วต้องปิดร้านแล้วต้องปิดกิจการนั่นนู่นนี่เราก็พับโครงการพับความฝันของเราออกไปมากมายเลยนั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคนเอมมี่อยากให้เพื่อนๆทุกคนลองใช้เทคนิคของคนรวยคนสำเร็จอย่างเช่นครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะที่บอกว่าให้เราก้าวข้ามทุกเหตุผลที่มันไม่สนับสนุนชีวิตของเราไปนะคะเพื่อนๆทุกคนเหตุผลที่ทำให้เราไม่มีความสุขเลยตัดทิ้งไปเลยค่ะเพื่อนทุกคนแล้วมีความสุขนะที่นี่และเดี๋ยวนี้เราไม่จำเป็นต้องว่าเราต้องมีรถก่อนมีบ้านหลังใหญ่ก่อนมีเงินเป็นล้านเป็นสิบล้านพันล้านก่อนมีคนรักที่ดีที่ยอดเยี่ยมมีความรักความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนมั่นคงก่อนหรือต้องมีครอบครัวที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาสมบูรณ์แบบทุกๆอย่างก่อนเราถึงจะมีความสุขเราก้าวข้ามเหตุผลทุกๆอย่างเหล่านี้ออกไปจากหัวเราแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะมีความสุขและเป็นคนโชคดีได้นับตั้งแต่บัดนี้ที่เราตัดสินใจอยู่เหนือทุกๆเหตุผลคิดให้น้อยสนุกให้มากนั่นเองนะคะเพื่อนๆซึ่งตรงนี้ทุกคนที่รู้จักกับกฎแรงดึงดูดในเมืองไทยในประเทศไทยก็มักจะพูดประโยคนี้กันซึ่งมันก็เตือนสติได้ดีมากๆเลยนะคะเอมี่ว่ามันเป็น ประโยคที่เตือนสติเราได้ดีมากๆเลยที่บอกว่าคิดให้น้อยสนุกให้มากนะคะเพื่อนๆ หรือคิดให้น้อยสนุกให้เยอะนั่นเองนะคะมันเตือนสติเราตรงที่ว่าเรากำลังจะคิดเยอะแล้วทำให้ตัวเองไม่มีความสุขอยู่หรือเปล่าเรากำลังจะใช้เหตุผลในหัวของเราเพื่อทำให้เราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำตามหัวใจที่เราปรารถนาต้องการอยู่หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆก็ลองเอาเทคนิคของคนรวยคนสำเร็จนะคะในประเทศไทยในประเทศไทยที่เขาพูดกันบ่อยๆนะคะว่าคิดให้น้อยสนุกให้เยอะใช้ความสุขนำและความสำเร็จจะตามมานั่นเองนะคะของครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขของไอดอลของเอเมนั่นเองที่กล่าวเอาไว้บ่อยๆนะคะว่าใช้ความสุขนำแล้วความสำเร็จจะตามมาคิดให้น้อยสนุกให้มากนั่นเองนะคะเพื่อนๆเอเมก็อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้เพราะว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะที่เราควรจะคิดให้น้อยลงแล้วเราจะมีความสุขได้มากขึ้นแล้วก็ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะเราต้องก้าวข้ามขีดจำกัดหรือก้าวข้ามเหตุผลทุกๆอย่างที่มันทำให้เราไม่มีความสุขแล้วเราจะมีความสุขมากขึ้นนะคะเพื่อนๆก้าวข้ามทุกเหตุผลนะคะในหัวของเราที่บอกว่าเราจะไม่รวยไม่สำเร็จหรือประสบความสำเร็จก้าวหน้ากว่าที่เราเป็นอยู่นี้ไม่ได้ก็ก้าวข้ามมันไปแล้วเราจะรู้สึกมีความสุขหรือเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นโดยเฉพาะความสำเร็จจากการที่เรามีความสุขในสิ่งที่เรามีอยู่มีความสุขกับสิ่งที่เราได้รับอยู่ในปัจจุบันนี้เราก็เริ่มสำเร็จไปทีละนิดทีละนิดมากขึ้นทุกๆวันแล้วนั่นเองนะคะเพื่อนๆอย่าลืมเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จทุกๆวันของเรานะคะเพื่อนๆไม่ว่าเพื่อนๆจะเริ่มต้นที่จะอ่านหนังสือหนึ่งเล่มแต่วันนี้อ่านได้หนึ่งบรรทัดก็มีความสำเร็จหนึ่งบรรทัดเริ่มต้นขึ้นแล้วนั่นเองนะคะเพื่อนๆหรือถ้าเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรเราเริ่มวางแผนคร่าวๆในหัวเราเราก็เริ่มสำเร็จไปแล้วนะคะเพื่อนๆก้าวหนึ่งแล้วใกล้ถึงความสำเร็จ ไปอีกก้าวหนึ่งแล้วนั่นเองนะคะเพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะเรานะคะจะมีความสุขได้ง่ายขึ้นเมื่อเราคิดน้อยลงนะคะก็ฝากให้เพื่อนๆนะคะนำเอากลับไปคิดดูเอาไปปรับใช้ไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับชีวิตของเพื่อนๆนะคะแล้วเพื่อนๆทุกคนจะมีความสุขในชีวิตได้มากขึ้นพบเจอความโชคดีในชีวิตได้มากขึ้นและมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นได้ในทุกๆวันนะคะเพื่อนๆทุกๆคน สำหรับวันนี้นะคะเอเมก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะช่วงสุดท้ายรายการเหมือนดีเจเลยนะคะช่วงสุดท้ายรายการแล้วเอเมนะคะก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะคะกับเอเมในขณะนี้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ย้อนหลังด้วยนะคะและขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเพจเล่าสู่กันฟังในทุกๆช่องทางมาณที่นี้ด้วยนะคะถ้าไม่มีผู้ชมที่ดีไม่มีผู้รับที่ดีก็จะไม่มีผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันก็ต้องขอบคุณผู้ชมผู้กดติดตามทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเป็นพลังงานที่ดีๆเป็นพลังงานบวกให้แก่กันและกันมาคอยติดตามเพจและสิ่งดีๆนะคะที่เอเมเอามาเล่าสู่กันฟังในเพจเล่าสู่กันฟังนี้นะคะขอบคุณทุกคน มากๆเลยนะคะจากหัวใจของเอเมและเพจเล่าสู่กันฟังเลยนะคะเพื่อนๆทุกๆคนก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆและก็รักษาความสุขเอาไว้ในหัวใจของเราได้ตลอดเวลาเพราะความสุขเป็นพลังงานสูงสุดที่จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆความสุขและความโชคดีความมั่งคั่งทุกๆด้านความสำเร็จทุกๆด้านเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้มากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกๆคนอย่าลืมนะคะเพื่อนๆทุกคนเราจะมีความสุขได้ง่ายขึ้นเมื่อเราคิดน้อยลงจงไปอยู่เหนือทุกเหตุผลที่ทำให้เราไม่มีความสุขไปอยู่เหนือทุกเหตุผลที่ทำให้เราไม่สำเร็จไปอยู่เหนือทุกเหตุผลที่ทำให้เราไม่โชคดีไปอยู่เหนือทุกเหตุผลที่ทำให้เราไม่มั่งคั่งร่ำรวยและไปอยู่เหนือทุกเหตุผลที่ทำให้เราไม่มีความรักความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมหรือไปอยู่เหนือทุกเหตุผลที่ทำให้เราไม่มีสุขภาพที่ดีไม่มีสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคนขออวยพรให้ทุกคนนะคะได้รับสิ่งที่ปรารถนาต้องการตามพลังงานตามระดับพลังงานที่เราสามารถรักษาเอาไว้ในหัวใจของเราหรือว่าในจิตใต้สำนึกของเราเป็นพลังงานบวกพลังงานที่ดีเป็นพลังงานที่สูงสูงเอาไว้ในหัวใจของเราได้ตลอดเวลานั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคน สำหรับวันนี้เอเมก็เล่าสู่กันฟังแบ่งปันสิ่งดีๆเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ส่งท้ายรายการเหมือนเคยนะคะปิดท้ายรายการเหมือนกับดีเจอีกเหมือนเช่นเคยก็ส่งท้ายด้วยการจัดเพลงดีๆเพลงเพราะๆให้กับเพื่อนๆทุกคนส่งท้ายไลฟ์ไลฟ์นี้ด้วยกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอเมก็ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะไลฟ์สดในขณะนี้และขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์ย้อนหลังด้วยนะคะทุกๆไลฟ์ทุกๆโพสต์ในเพจเล่าสู่กันฟังนี้จะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆให้กับชีวิตของเพื่อนๆทุกๆคนให้เพื่อนๆทุกคนได้เอาไปปรับใช้เอาไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับชีวิตของเพื่อนๆเพื่อให้เพื่อนๆทุกๆคนมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นมีความโชคดีมากขึ้นแล้วเราทุกๆคน มาฝึกเป็นมิตรกับจิตใต้สำนึกของตัวเราเองให้จิตใต้สำนึกของเรามีพลังมหาศาลและเราทุกๆคนนะคะก็จะมาเป็นคนพิเศษ สามเปอร์เซ็นต์ ที่ร่ำรวยอย่างมีความสุขไปด้วยกันทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้าไลฟ์ครั้งถัดไปนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆนะคะไปรับฟังเพลงเพราะๆเพลงดีต่อใจส่งท้ายอีกเหมือนเช่นเคยด้วยกันนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
Ooh, yeah. เธอ เธอก็รู้ดีโลกกว้างใหญ่ บนถนนมีเราอยู่ใช่ไหม เปิดเป็นสายกว้างไกลทอดยาว นั่นขอบฟ้า อยู่ตรงหน้าให้เรามุ่งไป แต่งเติมแต้มด้วยความสดใส ด้วยรอยยิ้มมากมายของเธอ โอ้ มีดอกไม้ อยู่ตรงข้างทางรอให้เราชื่นชม แค่เราพร้อมเดินไปด้วยกัน สนุกเพลินๆก็เดินถึงจุดหมาย มีเธอเดินเดินก้าวไป โอ้โอ้แค่เพียงสองเรานั้นมีรอยยิ้มก็คงเดินได้สบาย Smile, pass it on. Do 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 do. Oh, uh, do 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 do. ทุกทุกวันมันช่างมีความสุขแค่เราลืมเรื่องทุกข์สนุกสนุกกันไป ทุกทุกเช้าเป็นเหมือนเช้าวันใหม่เธออยากให้โลกสดใสแค่ส่งรอยยิ้มให้กันชวนเธอร้องเป็นเพลงจนเธอมานั่งดีดทุกข์ชวนเธอออกเดินทางเธอจะได้ลืมความทุกข์โลกใบนี้มีแต่ความสนุกอยากให้เธอมีความสุขเวลาที่เธอเดินไปเดิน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  โอ้เดิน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  โอ้เดิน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  เดินเดิน มีดอกไม้ อยู่ตรงข้างทางรอให้เราชื่นชม แค่เราพร้อมเดินไปด้วยกัน สนุกเพลินๆก็เดินถึงจุดหมาย มีเธอเดินเดินเดินก้าวไป โอ้โอ้แค่เพียงสองเรานั้นมีรอยยิ้มก็คงเดินได้สบาย Smile, pass it on สนุกเพลินๆก็เดินถึงจุดหมาย Yeah yeah มีเธอเดินเดินเดินก้าวไป อู้แค่เพียงสองเรานั้นมีรอยยิ้มก็คงเดินได้สบาย Smile, pass it on Yeah yeah Ooh
ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ